พี่คิมนายแน่มาก ถ้าเธอพร้อมฉันก็พร้อมไปด้วยกัน
ตอนแรกๆยังตึมอยู่เลย
แต่เวลาเล่นเล่นเกมอะไร
สี่วันนี้เราได้อะไรบ้างครับ ไม่ไม่ เราได้ความรู้ครับ
ใช่
ได้ความรู้ความรู้สึกที่ดีครับในการทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมครับ ใช่ไหมเจ๊
ใช่ใช่
บอกเลยดิ
สี่หก เจ็ดสี่ มานี่มา เอาแล้วนะตั้งใจเล่นนะ
เออออกออกทีวีไว้ออกทีวี
ไป โอ้ย เฮ้ย ทำไม่น้อย
ไป ขึ้นบนเลยขึ้นบนเลย บนบน เอ้า ลุกออกครับ ท้ายไว้เลยนี่แหละขอยังท้ายไว้ เออโห
เฮ้ยไม่มัดผมเลยมอบพิกัดพิการอ่ะ มัดผมแล้วมันหมกตรง
โอ้มีห้าคนเองฮะหกคน
เฮ้ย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 สี่แสนนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
เอ๊ะ
โอ้จะชาร์จประตูกันอ่ะ
ผู้ผู้เป็นไปไม่มีบทหนึ่งสองสามเฮ้ย เร็วเร็วดิ
สองสาม ไปประตู
ทัน
โดยด็อกเตอร์ นายแพทย์
ให้เด็กใช้เด็กดิหมุนไปหมุนมาต้องหมุนหน่อย